อันนี้ถ่ายมาให้ดูนะครับ ต้นนี้มีลูกปีที่1นี่ครับปีที่1แต่ว่าต้นเขาเนี่ยก็อายุ ก็เยอะแล้วนะครับเยอะแล้วเพิ่งจะโตนะครับเพิ่งจะโตน่าจะ7 ปีได้แล้ว นะครับต้นแค่นี้แหละ บางต้นก็ ระบบรากไม่ค่อยดีนะครับอันนี้ก็กลับมาปกติ แล้วก็ปีนี้ก็เป็นปีแรกลูกของเขานะครับนี่ ให้ดูเลยนะครับ เขาบอกว่าลูกปีแรกเนี่ยเปลือกมันจะหนาใช่ไหมครับ อันนี้ ตามหลักวิชาการแล้วนะครับมันสามารถปรุงแต่งได้นะครับ เรื่องของน้ำกับปุ๋ยเนาะ ก็รู้ๆกันอยู่แล้วนะครับไนโตรเจนเยอะ เปลือกก็หนานะครับหนามก็จะโต ลูกก็จะ เป็น โบ้เป็นเข้เยอะนะครับในทุเรียนปีที่1หรือปีแรกนะครับหรือทุเรียนสาวต้นนี้ก็ จะได้ว่าเป็นทุเรียนสาวอันนี้เราไว้ ไม่กี่ลูกนะครับไม่กี่ลูก เลือกไว้เฉพาะที่สมบูรณ์ อันนี้1ลูก2ลูกกิ่งนี้3ลูกนะครับ ก็5 6 7 8นะครับ9 10ลูก นี่นะครับ ลูกที่1อันนี้ลูกที่2กิ่งนี้มี3ลูกนะครับ3 4 5 6 7 8นะครับอันนี้9นะครับแล้วก็ ปลายกิ่งอีก1ลูกอันนี้ ไม่รู้จะเลี้ยงหรือเปล่านะครับ แต่ว่าดูจากใบก็มีปริมาณที่เพียงพอกิ่งก็ได้ จะอยู่ปลายกิ่งนะครับ อันนี้ 80% มีโอกาส เลี้ยงนะครับอีก20มีโอกาสร่วง นะครับแต่ผมว่าน่าจะเลี้ยงนะ อันนี้เราไว้ ประมาณนี้แหละนะครับที่เหลือก็เดินปุ๋ย นี่ก็8 24 2รอบ8 24 2รอบที่เหลือก็ น้ำ ยังไม่ให้นะครับยังไม่ให้เพราะว่าฝนตกอีกแล้วเมื่อหัวรุ่ง เดี๋ยวหลังจากนี้ เราจะเดินสูตรเสมอไปเรื่อยๆนี่ครับไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะครบ คือให้8 24ไปแล้ว7วันครั้งเดี๋ยวจะไปใส่อีกทีนึงตั้งแต่วันที่25นะครับก็คือ ประมาณสิ้นเดือนนี้แหละ นะครับจะเดินสูตรเสมอไปจนครบ90วันนะครับสูตรเสมอเราจะใส่10วันครั้งใส่ไม่เยอะนะครับใส่ไม่เยอะ10วันครั้งนะครับ เดี๋ยว มาดูว่ารูปทรงจะเป็นยังไงบ้างนะครับก็เหตุผลที่เดินสูตรเสมอก็ไม่ต้องการให้ ต้นนะครับต้นโทรมจนเกินไปนะครับเราก็จะใช้สูตรเสมอมาตลอดทุกๆปีนะครับแล้วก็จะไม่ค่อยโยก ท้ายนะครับท้ายเพราะว่า เราทำส่งลงนะครับเราไม่ได้ ทำขาย แกะเนื้อส่งแม่ค้าอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละนะครับการเดินปุ๋ยต่างๆก็มีเท่านี้แหละทางดินก็แคลเซียม ใครจะใช้ยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ที่ลูกขาดไม่ได้เช่นกันนะครับป้อน ต่ำสุดก็สัปดาห์ละครั้ง วันนี้วิธีดูแลของผมนะครับ แล้วก็ ไม่มีอะไรแล้วนอกจากนี้นะครับ ปุ๋ยยาก็บอกไปหมดแล้วนะครับ ไปค้นหากันในช่อง เทคนิคทุเรียนใต้นะครับ ผมจะลงไว้ประมาณเกือบ500คลิปแล้วนะครับ มีซ้ำแล้วเยอะแยะมากมายนะครับ ซ้ำแล้ว ถ้าคนที่เข้าไปดูเนี่ยเจอคลิปซ้ำเยอะมากนะครับ เยอะมาก ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยว ไปติดตามกันนะครับ